สวัสดีครับ มวยไทยคำปอย100 เรื่อง EP ที่ 808 คลิปนี้พบกับวันเดียวชก3คน นี่คือรอบชิงชนะเลิศของทั้งสองนักชกไทยมาเจอกัน ระหว่างยอดแสนไกล แฟร์เท็กซ์ปะทะกับลำสงครามชูวัฒนะ เมื่อวันที่ 20 ธันวาคม 2551 หรือ 2008 ในศึก super 8 การแข่งขันมวยไทยกินี ที่เมืองมาลาโบ ประเทศอิเควทอเรียลกินี ทวีปแอฟริกาใต้กติกาคิกบ็อกซิ่งในพิกัดน้ำหนัก 73 กิโลกรัมกำหนด 3 ยกยกละ 3 นาทีพักหนึ่ง เพื่อไม่เสียเวลาเชิญสลาลา ขอแนะนำช่องใหม่ ดูก่อนนอน ท่านจะหลับสบาย
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Dark Cast Podcast แนวหลอน ที่จะพาคุณดำดิ่ง สู่เรื่องเล่าจากเงามืด
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ไฟแรกหรือคนแรกก็คือเดนิสวารักษา อึดอยู่เหรออึดอยู่เหรอฮะ โอ้คนพระละครังช่วย ใช่ว่าหมดยกนี่เนาะ หมดยกก็หมดยก <laughs> ปากเข้าไปโอ้โห เอาละยกที่สองทางตาดูให้ดีมีดีให้ดูเอาสิ งานนี้เพราะว่า วันเดียวต้องต่อย3คนอ่ะพยายามผลิตศึกให้ได้ก่อน3คนหมายถึงว่าต้องชนะไปเรื่อยๆนะ อย่าให้แตกอย่าให้ ยุบอ้าวโอ้โหไม่ใช่สืบเท้าเข้าหาแล้วอย่างเงี้ยแทบวิ่งเข้าหาแล้วเนี่ย จะหนีไปไหนพี่ยาว พี่ยาวจะไปไหนอายุเท่ากันครับพี่กำปอย23 ปีเท่านั้นกำลังห้าวเลยยอดแสนไกลอุ้ยอุ้ยตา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 ยดอกนี้ ดูดิ โอ้อึดจัง ฝรั่งงง อึดเกิน ต่อยที่แอฟริกาใต้นะครับเนี่ย ยังขยับขยับหาปักปักวัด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 จะไปไหนไปไหน หลูลุยลุยลุย ท่าทางไม่ไหว กรรมการทนดูไม่ไหว ไฟที่สองหรือคนที่สองโยฮันลิดอน เก่งนักเหลือในภาคพื้นยุโรปนี่แคมป์อะไรเยอะแยะ คิกบ็อกซิ่งไม่รู้ว่ากี่เส้นเบ็ดเสร็จโอ้โห ทั้งมวยไทยและคิกบ็อกซิ่งของเขาอ่ะ11 เส้นอ่ะ ธรรมดาเหรอ ลิดอน อ่ะไม่เป็นไร โดนบักหำหน่อยว่าสั้นว่า ขยับเข้าหาอันนี้น่าจะเป็นยก2นะครับท่านผู้ชม น่าจะเป็นยก2ผมก็เพิ่งนี่แหละดูไปพากไปแบบสดๆนี่แหละมันดี ยังไงจะเดินไปไหน จะเดินไปไหนเราไม่ได้ replay ดู ถ้ายังไงก็มันจบสมมติว่าจบลงในยกนี้ก็รอคนที่3ก็แล้วกัน1วันชก3ด่านเอาสิ เป็นยังไง ลิดอนเหรอลิดอนเหรอ โอ้ย โยฮันลิดอนมวยฝรั่งเศสฝรั่งเศสนี่ชื่อเสียงนี่โด่งดังอยู่แล้วมวยไทย พอผุดผาดน้อยวรวุฒิไปวางรากฐานเป็นเทรนเนอร์ตั้งแต่ปี 2523 อ่ะ โอ้ย โอ้ยยังโอ้โหเสียบเข่าดองนี้โอ้ ยขี้หักใน ตายเดินเข้ามุมเอาไม่เอาเอาไม่เอา ท่าทาง โอ้ ไม่ไหวเลยยุติการชกในยก2นี่เองก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกับลำสงครามชูวัฒนะนักชกไทยคนนี้อายุ 25 ปีปัจจุบันก็ 42 แล้วส่วนสูง 183 เซนติเมตรโอ้โหไม่เบาเสียทีเดียวก่อนที่จะมาเจอในรอบชิงชนะเลิศกับยอดแสนไกลนั้นเขาผ่านใครมามั่งคนแรกชนะฟาวอาลีกุนยานักชกชาวตุรกีก็โดยอาลีใช้ศอกกับลำสงครามนั่นเองก็เลยเราชนะฟาวไปก็มาสู่รอบที่2ก็ชนะคะแนนฟาริดอินลามนักชกชาวฝรั่งเศสแล้วก็ไฟนี้เป็นไฟที่3ที่จะต้องเจอกันกับยอดแสนไกลเช่นกันมาแอบส่องประวัติของลำสงครามดูว่าความสำเร็จของเขามีอะไรบ้างสำหรับเวทีราชดำเนินแชมป์มิดเดิลเวทปี 2005 แล้วก็ 2012 ส่วนแชมป์สภามวยไทยโลก WMC ก็ได้ปี 2005 แล้วก็ 2010 และสถาบันสภามวยไทยโลก WBC ได้แชมป์ปี 2006 2007 แล้วก็ 2009 ไม่ธรรมดา เอาละ ขึ้นมาก็ยกแรกเลยไม่มีการไหว้ครู คือคลิปมาอย่างนี้ก็ว่ากันไปอย่างนี้ ยอดแสนไกลตัวเล็กกว่าเตี้ยกว่า เอาสิ171กับ183เป็นยังไงเข้าไหมเข้าไหม ลำสงครามตอนนี้ก็ขอเล่าประวัติย่อๆไป ส่วนยอดแสนไกลนั้นเราก็พูดไปแล้วหลายคลิป ก็พอรู้ประวัติอยู่ เอาละยังไงหลายท่านก็อุ้ยเกิดอะไรขึ้นโดนเหรอ เสียวูบเลย ถือว่าโอกาสดีสำหรับนักชกไทยที่ไปต่อยต่างประเทศนะ อย่าว่าอย่างนี้นะครับกล้องเขาแอบถ่ายเราก็แอบเอามา <laughs> เอาแอบเอามาให้ดู เป็นยังไงสูงยาวเข่าดีโอ้โหหุ่นหน่วยก้านนี่ กับต่างประเทศสุดยอดไปเลยนะเนี่ยหุ่นแบบนี้ เป็นยังไงแชมป์ราชดำเนินกี่เส้นก็ว่ากันไป2 เส้นว่าอย่างนั้นโอ้โหเข่ายาวๆยังไงช่วงได้เปรียบอยู่แล้ว ล็อกของคอยไว้ก่อนล็อกของคอยแยกกันยังว่า ฝรั่งเว้าลาวเว้าอีสาน <laughs> อ่ะยังไงปักเข้าไป อุ้ยดอกนี้นับไหม ไม่นับ ไม่เป็นไรสู้ต่อ เป็นยังไงในเมื่อ ผ่าน3ด่านมา2ด่านมานี่ด่านที่3มาเจอกันเอง ภายในวันเดียวนะครับท่านผู้ชม ใครจะได้แชมป์ Super 8 Super 8นั่นแหละเอ้ยโดนอะไร ฮะ ไม่เอาไม่ซ้ำอ้อยเอาอัดไป ยกแรกเท่านั้นเองอีกคนหนึ่ง อายุตอนนั้น ลำสงคราม25เนาะ อุ้ย ยอดแสนไกล23เป็นยังไงเอาสิเอาสิ เป็นยังไงโอ้ประวัติผมเล่าพอสังเขปไปแล้วสำหรับลำสงครามอุ้ยอัปคัดอัปคัดนี่ดอกนี้นี่โอ้ล่างสลับบนหงายท้องปังงางเสาทนเลขล้ม <laughs> ลุกไม่ลุกลุกไม่ลุก โอ้ยรอบชิงชนะเลิศนะเนี่ยวันเดียวชก3คนถึงจะเข้า2คนเนี่ยคนที่3เป็นอันว่าเอวังก็มีด้วยประการฉนี <laughs> ขอขอบคุณจากคำปอยร้อยเรื่องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับรวยรวยเฮงเฮงแบบไร้ขีดจำกัดสวัสดีครับ